สวัสดีค่ะ Dara gossip มาแล้วค่ะ ย้อนเส้นทางรักเจนนี่รัชนกผ่านมรสุมวิวาห์ล่ม ก่อนจะมีลูกกับยิว เส้นทางรักของเจนนี่ บอกเลยค่ะว่าความรักนั้นมีรักก็ต้องมีจาก กว่าจะสร้างครอบครัวกับใครก็ต้องเจอผ่านอะไรมามากมาย ทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไป ซึ่งเป็นธรรมชาติของคู่รัก เช่นเดียวกับเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ในวันนี้เธอนั้นขึ้นแท่นว่าที่คุณแม่แล้วล่ะค่ะ หลังเจอมรสุมวิวาห์ล่ม วันนี้เรามาขอพาทุกคนไปรู้จักกับเส้นทางความรักของเจนนี่รัชนกกันค่ะ ก่อนหน้านี้เธอนั้นได้คบหาดูใจกับเนเงิน เราจะได้เห็นโมเมนต์ความน่ารักของทั้งคู่นี้บ่อยครั้ง และมีงอนกันบ้างตามประสาคนรัก แต่ก็จับมือฝ่าอุปสรรคต่างๆกันมาได้ จนเมื่อช่วงต้นปี หกสี่ ที่ผ่านมาเนเงินได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน จนกระทั่งไม่นานก็เจอจุดจบทำให้ต้องเลิกกันค่ะ ท่ามกลางความสงสัยของทุกๆคนว่าเกิดอะไรขึ้น อยู่ดีๆก็วิวาห์ล่มฟ้าแลบแบบนี้ ต่อมาเจนนี่ก็มีข่าวกุ๊กกิ๊กกับหนุ่มใน เอ็ม วี ต่างเมาส์กันว่าคือหนุ่มใหม่ของเธอ จนกระทั่งมีการเปิดตัวคบหาดูใจกับหนุ่มยิวฉัตรมงคล จนเธอนั้นถูกมองว่าเป็นสาว move on ไวหรือคบซ้อน จนเธอออกมาชี้แจงแล้วว่าจบกันด้วยดีไม่มีคบซ้อนแน่นอนค่ะ เจนนี่ได้เล่าเส้นทางความรักของตนกับยิวว่าเจอกันที่กองถ่าย เอ็ม วี ใน เอ็ม วี คือยังไม่ได้จีบกัน ตอนนั้นมาทำงานด้วยกันเฉยๆ แต่ว่าพอไปสักพักนึงเรามีปัญหาส่วนตัว เราก็เลยเลือกเขาเป็นที่ปรึกษาปรึกษาไปปรึกษามาก็รู้สึกว่าสบายใจ รู้สึกดีขึ้น ชอบก็เลยเป็นแฟนกันค่ะ อย่างวันที่ถ่าย เอ็ม วี เราก็สนิทกันพอสมควรในแบบมิตรภาพที่ดีต่อกัน เราก็เลิกทักไปหาเขา เขาก็ให้เรานิ่ง เราทำตามที่เขาบอกทุกอย่างมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เราก็เลยเลือกที่จะบอกและจะปรึกษาเขาเรื่อยๆ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของเรามันเร็วขึ้น หากถามว่าใครจีบใครก่อนก็คือหนุ่มยิวจีบก่อนค่ะ ยิวเผยว่าเราคุยกันเราก็สนิทกันเห็นใจซึ่งกันและกัน เราก็เลยคุยกันว่าเราพัฒนาความสัมพันธ์ของเราไปอีกขั้นดีไหม ผมจะได้ดูแลเขา ซึ่งเจนนี่ก็บอกต่อค่ะว่า ครั้งหนึ่งที่เขาชวนไปกินข้าว ถ้าเราไม่ได้บอกใครว่าเราเป็นอะไรกัน แล้วถ้ามีภาพหลุดออกมามันจะเสียหายที่หลังได้ และความรู้สึกมันเป็นอะไรที่ไม่ผิดด้วย กับการที่เราจะบอกใคร เราก็เลยตัดสินใจบอกให้ชัดเจนไปเลย แล้วยิวเขาก็ขอเราเป็นแฟน เราก็เลยตั้งสถานะบน เฟซบุ๊ก ความรักของหนุ่มยิวและเจนนี่เดินทางมาครบ ห้า เดือน เราจะมีโมเมนต์หวานๆของพวกเราผ่านโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่งวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ทั้งคู่ประกาศข่าวดีมีลูกคนแรกแล้วนั่นเองจ้า ทางทีมงานเองก็ขอแสดงความยินดีกับคุณเจนนี่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ